ผมวันนั้นเขาถามว่ามีทหารแล้วได้อะไร ตอบไหม ได้ไม่ได้เลย อย่างน้อยก็มีทหารได้คือทหารเขาเอาชีวิต เขาเนี่ยทุ่มเทรักษาแผ่นดินผืนเนี่ย500,000 กว่ากิโลเมตรไว้ให้พวกหมาเนี่ยพูดอยู่ไง ผมอยากจะพูดอย่างนี้เนี่ย วันนี้ผมเบรกมาอยู่จริงเพราะมันถามผมทุกวัน นะเขาตายไปเท่าไหร่ เขาตายไปเท่าไหร่เขารักษาแผ่นดินได้ไม่ยังบอกว่ามีทหารไว้ทำอะไร น้ำท่วมฝนแรง โจรขโมยทุกคนทหารตำรวจเขาทำอะไร นึกถึงว่าเวลาเขาทำบ้าง วันนี้ถามว่ามีทหารได้อะไรเหรอ มีทหารมันไม่ได้อะไรหรอกแต่ที่ได้ที่สุดที่ท่านไม่รู้ตัวคือท่านมีที่ยืนมีที่หายใจมี เสรีภาพทุกอย่าง ใครทำให้ทหารทั้งนั้นแหละ ถ้าไม่รักษาไว้เหรอวันนี้ทำอะไรไม่ได้หมด ท่านจะมานั่งเถียงอยู่นี่ได้ไหมนั่นแหละเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่การลงทุน การใช้ทหารไม่ใช่ลงทุนเสียประมาณเท่านี้เท่านั้น วัดด้วยอะไรอ่ะวัดด้วยอะไร ลงทุนได้อะไรกลับมาไม่ได้หรอกครับ มันจะได้มาในมิติอื่นๆเศรษฐกิจการค้าการเพราะเขามั่นใจในความมั่นคงในความมีเสถียรภาพของรัฐ